ยกมือขึ้น แบบนี้ มาพอมาข้างหลังนะมาข้างหลังมาข้างหลังนะ นั่งตัวตรงๆอ่า อย่าเกร็งออกแรงสู้ โอเคออกแรงสู้ อ่าไม่มีแรงอ่ะปล่อยสบายอย่าเกร็ง อันนี้อันนี้ท่านั่งนะเอาทำกับพื้นก็ได้นะอ่านั่งกับเก้าอี้ก็ได้อะไรก็ได้อ่าเรายืนก็ได้ไม่ต้องคุกเข่าก็ได้ไปสบายไม่ต้องเกร็ง เอาเกร็งไปหน่อยนะดูดูถ้ามันถ้าเขาฝืนเนี่ยแบบมันหนึบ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 เนี่ยแสดงเขาเก่งอ่าอ่าเขาเก่งถ้าเขาไม่เก่งมันก็จะง่ายๆเหมือนกับทำอะไรนะ ของคุณอะไรนะเสื้อแดง ชื่ออะไรจำไม่ได้ อ่าเนี่ยมันเขาไม่เก่งอันนี้จะหลวงพ่อจะเก่งๆเห็นไหมเพราะสมองหลวงพ่อสั่งเฮ้ยใครจะฆ่ากูไว้เนี่ย <laughs> สู้ไว้สู้ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยสมองมันไม่ยอมปล่อยไหมไม่ยอมปล่อยวางกลัวตายอยู่ ใครมาลักคอกูเนี่ยไปสบายไม่ต้องเก่งไปไปไปเลย ถ้าเขาเก่งเราอย่าเพิ่งไปจัดนะมันจะอาจจะเกิดบาดเจ็บได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม มันต้องจังหวะเราเขย่าเขย่าเขาเผลอเมื่อไหร่เอาตอนนั้นแหละนะออกแรงสู้ ง่ามีแรงครั้งครั้งนี้ หลวงพ่อนี่บวชแล้วยังกลัวตายอยู่นะเนี่ย กลัวหักคอตาย เห็นไหมเราต้องไปโดนทำก่อนนะถ้าเราทำปุ๊บเนี่ยเอามือวางลงครับมันไม่มีอะไรนะอ่าผมก็ตายก็ตายเถอะเจ็บมานานละอ่า อย่าเก่งไปสบายอึ๊บ เห็นไหมหลุดเลย อ่าเอามือ เช็คอีกทีนึง ออกแรงสู้ อ่าออกแรงสู้ เห็นไหมโอเคปล่อยมือวางลงแต่ถ้าผู้ชายพอเราทำผู้หญิงทำผู้ชายไม่สะดวกกอดไม่ได้แล้วก็เอา อ่าท่าบิดอะไรนะ
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์อ่า หรือว่าอ่าใส่หัวไปก็ได้อ่านะ อ่าโอเคตอนนี้เราพ่อเหยียดเท้าตรงๆตรงนี้ ยกมือขึ้นฮะ อ่า อืม
ประสานมือไหมครับ
ไม่ต้องก็ได้ ก้มข้างหน้าครับ เอ็นมาข้างหลังอ้าปาก อืม มือประสานท้ายทอย หายใจเข้า ออกให้หมดครับ อีกทีนึง อืมหลุดหมดเลยนะ อ่าถ้ายกขึ้นก็ได้อีกข้างหนึ่ง มือประสานท้ายทอยอีกรอบถ้ายกขึ้นหน่อย หายใจเข้าหายใจออกหมดแล้วครับปุ๊บ มันลั่นไปแล้วท่านี้ก็เลือกทำท่าใดท่าหนึ่งนั่งขัดสมาธิ นี่แค่นี้ง่ายนิดเดียวนะสบาย หนึ่งสองสามปึ๊บ
โอ้
อย่างนี้ เพราะหลวงพ่อขายมาเยอะแล้วทั้งโดนนวดทั้งคลายเส้น
โดนทุบ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ตอนนี้ได้ร่างใหม่ไปแล้ว
ครับ
เหลือแต่วิญญาณยังเป็นเก่าอยู่
ต้องมาโดนอลาสก้า
หนึ่งสองสาม อีกทีนึงครับ ก้มไปข้างหน้าครับ ก้มไปข้างหน้า เสร็จเรียบร้อย อ่ะต่อไปขอหัวไหล่สักคนหนึ่ง หัวไหล่เมื่อวานเรายังไม่ได้